ก็โน
<laughs> ไม่ปฏิเสธด้วยอ่ะมาที่เรื่องลูกสาวเราหน่อยค่ะเจ๊เกลจะเข้าโรงเรียนแล้วพี่ชม
ค่ะ พูดไปเลยอ่ะ พูดไปเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> อ้าวทำไมอ่ะ
เข้าเข้าไม่เข้ายังไม่เข้าเหรอแม่
ก็ประมาณสิงหาปีหน้าใช่ค่ะ
อ่าเป็นเตรียมก่อนใช่ไหมพี่ชม
อ่าใช่แต่เขาก็แบบเหมือนพร้อมอ่ะเขาอยากไป เพราะว่าเขาก็ไปส่งพี่เขาที่โรงเรียนทุกเช้าอะไรเงี้ยอืมก็จะแบบกลับมาบ้านก็สะพายเป้แล้วก็แม่แกไปโรงเรียนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เตรียมพร้อมอยากจะไป
อยากโตอยากแบบอยากโตอยากเหมือนพี่
มีมีคิดภาพไปไหมพี่ชมว่าถ้าเราไปส่งที่โรงเรียนมันจะมี moment แบบประมาณไหนหรือเจ๊เกลก็จะร่าเริงทิ้งแม่เข้าไปเลย
คือเดาไม่ออกเหมือนกัน เดาไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่าก็โชคดีที่ว่าไปส่งบ่อยเขาก็จะค่อนข้างจะคุ้นเคยกับที่โรงเรียน แล้วก็แบบกับ staff กับคุณครูอะไรเงี้ย ก็จะแบบมีเห็นหน้ากันมีทักทายกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็หวังว่าจะราบรื่นค่ะ แต่ก็เด็กมันเป็นอะไรที่มันเดาไม่ได้อืม
งอแงนี่น่าจะเป็นฝั่งเจ๊เกลหรือเป็นฝั่งแม่คะที่ไปส่ง
ไม่งอแงหรอกแม่ไม่งอแง
<laughs> แม่โอเคเลย happy เข้าโรงเรียน
แม่โอเคอ่ะแม่โอเคค่ะ
เออ
ค่ะเพราะกลับมาบ้านยังไงก็ต้องมาสู้กันต่ออยู่ดี
อ่าคนแซวว่าเจไม่น่าจะร้องไห้ดูจากทรง
ค่ะ ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าชมเห็นแบบ เห็นตัวอย่างมาเยอะอะไรเงี้ย บางทีไปสองสามวันแรกเนี่ยคือเดินเข้าไปเลยแบบไม่แบบไม่หันหลังกลับมามองแบบสนุกอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเขาเริ่มเข้าใจว่าอ๋อมันต้องไปทุกวันว่ะอะไรเงี้ย มันต้องเฮ้ย
เราไม่สนุกเราไม่สนุก
เออมันเริ่มแบบว่าเอ้ยฉันต้องทำอย่างนี้ตลอดชีวิตเหรออะไรเงี้ย
เออ
เขาก็จะเริ่มแบบ ก็เห็นมาหลายกรณีค่ะ
อืม moment อะไรที่ทำให้เจ๊เกลเขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปโรงเรียนบ้างเพราะอะไรเขาเห็น
ชมว่าเขาก็อยากโตแหละ เออ อยากโตอ่ะ
อืม
อยาก อยากทำได้ อยากทำได้เท่าพี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
กลายเป็นเจ๊ใหญ่ของบ้านไม่ใช่น้องแล้วนะตอนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ต้องมีปั๊มๆบ้าง
แต่แต่แต่ตอนนี้
ค่ะ
เอฟ ซี แอบงอแงว่าเฮ้ยถ้าเจไปโรงเรียนเดี๋ยวจะไม่มีคอนเทนต์นะ
อ่า
เออกลัวไม่มีคอนเทนต์เสพอย่างเงี้ยแม่เออ
ก็ เดี๋ยวเราไปว่ากันหน้างานกันแล้วกัน <laughs> ก็แต่จริงๆปกติแม่ก็ไม่ได้ถึงกับถ่ายทุกวันอยู่แล้วนะ เพราะว่า เหมือนบางทีเราอยู่กับเขาเราอยู่กับ moment ตรงนั้นน่ะ มันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้คิดเรื่องคอนเทนต์ส่วนมากคอนเทนต์ที่ออกมา มันจะเป็นจากจากคนอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็ไม่รู้เดี๋ยวดูหน้างานอีกที
หรือขอไฟล์กล้องวงจรปิดโรงเรียนไหมพี่ชมเผื่อมีแบบจังหวะไหนเจ๊เกลสนุกสนุกฮาฮา
เออ มันจะติดลูกชาวบ้านไงก็ไม่ได้อืม
ไม่แล้วพอเจเขาไปโรงเรียนแม่จะเหงาไหมกลางวันช่วงช่วงกลางวัน
อืม
ไม่เหงาหรอกค่ะ
เตรียมโปรแกรมไปแล้ว
หรือว่าเป็นเวลาที่แม่รอคอย
มีโปรแกรมไว้แล้ว
เออก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหงาหรอก เพราะว่า เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ย weekend เราก็
จอย
ก็ใช่ก็ค่อนข้างจะ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ห่วงตรงนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าก็ เอ่อตัวเราก็อาจจะต้องจัดสรร เรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแต่ว่าก็รับส่งต่อไปก็มันก็จะไล่ๆกับพี่ไปเองอ่ะอืม
ค่ะ อืม
พี่พี่เขามี
ความ
train น้องไหมคะว่าเดี๋ยวเกลต้องไปโรงเรียนเกลต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเตรียมเตรียมไว้
เตรียมพร้อมยังไงเออ
ก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่เขาเห็นเขาเห็นพี่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้ step ว่าเดินเข้าตรงนี้ตืดบัตรตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาจะรู้หมด
อืม มีความสนใจอะไรยังไงบ้างฮะพี่ชมของน้องเกลเนี่ยเขามีดูแบบสนใจด้านไหนอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้มันก็เหมือนก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะเด็กมันก็ explore ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออความชอบเขาก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแล้วแต่ว่าไปเจออะไรมาอะไรเงี้ยเออไปเสพ
อืม อ๋อก็คือเปลี่ยนตลอด
แล้วแต่ว่าไปเสพอะไรมาใช่
<laughs> ช่วงนั้นอะไรมอมเมา เอ
<laughs> ใช่
อ
ช่วงนี้เน้นเสพอะไรคะเจ๊เกล
ใช่ ตอนนี้อะคะก็เขาก็ดูคอนเทนต์กับพี่เขาอะบางทีก็เลยเขาก็เลยอาจจะค่อนข้างจะ
อ่า
โต
เออโตกว่าวัยแล้วก็ไม่ค่อยจะหยิ่งมากอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ก็แบบว่าไม่ได้เปิดเจ้าหญิงเปิดอะไรอย่างเงี้ยให้ดูอะไรเงี้ยเออ
เออไม่ค่อยจะหยิง อ๋อเป็นแนวแบบสาวสาวแกร่ง
ใช่ก็จะอย่างนั้นไปอืม
ก็คือจะไม่มี feel เจ้าหญิงเลย
ก็มีนะคือถ้าสมมุติว่า เหมือนจังหวะแบบ มันได้เห็นอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมไปเหมือนกันเนี่ยด้วยความที่มันเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าสักพักหนึ่งพอพี่กลับมาบ้านก็ยิงกันละอะไรเงี้ย
ยิงกัน
เออมันก็จะแบบ
สวิงสวิงหน่อย
ประมาณนั้นใช่ใช่
เออจริงๆพี่ชมก็คือรู้ทางลูกแล้วใช่ไหมว่าว่าเวนี้เขาจะแบบตอนนี้เขาจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เขาเจอแบบนี้เดี๋ยวเขาจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะหรือยังเดาทางไม่ถูกเหมือนกัน
คือ ชมว่าต้องสักพักหนึ่งถึงจะเริ่มฉายแววจริงๆว่าเขาชอบไปทางไหนอย่างพี่สายพี่พาตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดแล้วว่ายิ่งพอเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะเห็นความถนัดอะไรเงี้ยค่ะทั้งในเรื่องเอ่อ วิชาที่แบบว่าเอ้ยคนนี้ถนัดอันนี้คนนี้ถนัดอันนี้หรือว่าความชอบกีฬาศิลปะหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แต่เจ๊เกลก็ต้องให้เอ็กซ์โปไปก่อน่
ใช ค่ะแต่ตอนนี้ก็เหมือนพี่ทำอะไรก็อยากทำใช่อยากไปเทควันโดอยากเอ่ออยากไปเตะบอลอยากไปเล่นบาสอะไรเงี้ย
ทำตาม
แต่ว่าไม่มีพูดว่าอยากเรียนบัลเล่ต์เลยไม่มี
ไม่มี
บอยบอยเลยเหรอ บอย
ก็เขาไม่มีตัวอย่าง
อ่า
มันไม่มีตัวอย่างอืม
แต่เห็นจากการออกงานใหญ่ก็คือดูน้องน่าจะมีแววทางนี้พอสมควรเออ
ตา
enjoy กับการ
แบบ
entertain ผู้คนมาก
enjoy รับบีเก่ง
คือชมว่าเขา เหมือนเขาไปกับเราตลอดอืมเขาไปกับเราตลอดแล้วก็เอ่อเจอคนเยอะแล้วก็เหมือนทุกคนที่แบบอยู่รอบๆเราก็น่ารักไง
อืม
เขาเรียกว่าเหมือนให้ความมั่นใจเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยค่อนข้างจะบูสต์เรื่อง
อืมอืม อืม
เรื่องความมั่นใจอืม
moment ที่เขาแบบ entertain แฟนคลับนี่คือก็เกิดขึ้นเองใช่ไหมพี่ชม
เอาจริงๆกับป้าเจี๊ยบก็มีมีแอบแบบ
อ่าซ้อม
แอบแอบซ้อมแอบ train แต่ชมอะไม่เคยมีนะว่า
อ๋อ อ่าอ่า
ทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยแต่ป้าเจี๊ยบเขาจะชอบแบบ เอ่อเขาก็จะเหมือน
ใส่ข้อมูลใส่ข้อมูล
จะใส่ข้อมูลใช่ คือที่บ้านชมมันจะเป็นระบบแบบ เหมือนเราไม่ได้มีพี่เลี้ยงแบบ one on one อ่ะ
ค่ะ
เออก็คือจะมี มีคนที่พี่ๆที่ทำงานในบ้าน แล้วก็มีป้าเจี๊ยบที่ช่วยชมดูแลน้องทั้งสามคน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบางทีก็มันสวมหมวก หลายใบอย่างเงี้ยเออบางทีจะไปซื้อของเข้าบ้านจะไปช้อปปิ้งจะไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยก็ต้องกระเตงเจ๊เกลไปด้วย
อืม อ่า
แม่ไปทำงานแม่ไปออกกำลังกายป้าก็ต้องกระเตงเจ๊ไปด้วยอะไรเงี้ยก่อนจะลงจากรถก็แบบเจอแฟนคลับต้องยกมือว่าต้องอะไรต้องให้เขาถ่ายรูปนะต้องอะไรอย่างเงี้ยถึงอะไรเงี้ยเขาก็
อ่า
แสดงว่า
จะแบบ train
เบื้องหลังซุปตาก็คือป้า
แต่พี่ชมเป็นมะ
ใช
เจี๊ย่บอีกหนึ่งค่นต้องให้เครดิตเลยเนาะแม่ชมเนาะ
ใช เป็นเจ้าของค่าย
แต่พี่ชมเป็นแบบ
จริงๆคือผู้บริหารใหญ่คือป้าเจี๊ยบ
บริหารใหญ่
เป็นอีกหน่อยเป็นเจ้าของโมเดลลิ่ง
<laughs> ใช่ก็จะเขา
แต่จากจากคลิปคลิปทั้งหมดทั้งมวลงานที่ผ่านมาคือคนก็ชื่นชมน้องว่าน้องแบบ
เออ น่ารักเอาอยู่
เออออกงานได้นะเอาอยู่ช่วยแม่ทำงานได้แล้วอะไร
ค่ะ ก็ชมว่าเขาเขาเข้าใจคำว่าทำงานประมาณหนึ่งชมว่าเขาเข้าใจคำว่าแบบว่า เหมือนเราก็บีบมาว่าวันนี้มาทำงานนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า เราก็จะพยายามควบคุมแบบปัจจัยอื่นๆสิ่งแวดล้อมอื่นๆให้มันแบบให้เขา enjoy ในนั้นให้ให้ได้มากที่สุดเช่นว่าหลับมาให้พอแล้วก็เราก็อาจจะต้องดีลกับเจ้าภาพว่า
อืม
เรา standby ได้ไม่นาน
อืม
เออเพราะว่าเราคือต้องก่อน ก่อนขึ้นเวทีจริงๆเพราะว่าเด็กเขาไม่รู้จักการ ประหยัด energy
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นพอเขามาถึงอ่ะทุกคนก็อยากมาหาเขาอยากมาเล่นกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะหมดพลังงานตรงนั้นเขาอะไปแล้วอ่ะแบบครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เออก็ ก็จะพยายามคือเราก็สอนเขาด้วยว่าเออมาทำงานนะแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนให้ผู้ใหญ่อ่ะ
ช่วยด้วย
ช่วยทำความเข้าใจด้วยใช่
หลายคนชื่นชมเวลาที่แม่พาลูกๆออกงานไม่รู้จักการทำมาหากินแล้ว
ก็อธิบายนะแต่ชมว่าเขาก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเรื่องเงินเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็รู้ว่า เขาก็รู้ว่าทำงานแล้วเขาได้เงิน
ถามจริงๆมีมีคิวอีกเยอะไหมพี่ชมที่แบบอยากจะให้ออกอีกอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
อืม
เวลาเกลกับพี่ชมออกงานอะ คนรุมคนแน่นมาก
อืม
ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆอะค่ะก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เยอะถล่มทลายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีมาเรื่อย
แล้วพี่ชมรู้คำตอบนี้หรือยังคะรู้ไหมใครฆ่าอารยา ตอนนี้
ตอนนี้
ชาวเน็ตเขาได้คำตอบแล้วว่าอาบิเกล
ๆค่ะ ค่ะ
อาบิ
พอจะทราบพอจะทราบ
อาบิเกลฆ่าอะไรอ่ะ
ใช่ก็พอจะทราบค่ะ
เออแต่ว่าก็เช็ค feedback อยู่ใช่ไหมพี่ชม
ก็เห็นอยู่บ้างเห็นอยู่บ้างแล้วก็ ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้ คือเราอ่ะก็ เราก็รู้นะว่าเวลาเราไปไหนมาไหน feedback คนที่เข้าหาเราอะไรเงี้ยมันประมาณไหนแต่ว่าก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยแม้แต่เราไปคนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
คน
อืม
คนก็จะแบบว่าเออตื่นเต้นมากขึ้นอะไร
ถามหาเกล
อ่า
เงี้ยแล้วก็ถามหาเกลอะไรเงี้ยอืม
ทุกงานคือจะต้องมีอบิเกลมาก่อนเลย
ใช่ก็ถามว่าน้องมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมเมื่อกี้คนปั่นน้ำยังถามเลยน้องมา
เออ
เอามา
หรือเปล่า
แต่วันนี้เจ๊เกลก็คือ
นอนพักพัก
นอน
คุณคุณแม่
ค่ะ
พัก
คุณแม่มีเคล็ดลับยังไงในการออกพาลูกออกงานเพราะหลายๆคนก็อยากพาลูกออกงานมารับงานแบบนี้เหมือนแม่เหมือนกันส่วนตัวคุณแม่อะ
หลายๆคน
แม่ขับ
ให้มันรอดให้มัน
เออ train มัน
ใครคะ
แม่ขับ
train ยังไงบีบยังไง
เออ ต้อง train
เออ
เออ
ยังไงต้องอะไรยังไงกัน
บีบยังไงให้ลูกมีเออ
train ยังไงเหรอ
สรุปก็คือสรุปแม่ไม่ได้ train ป้าเจี๊ยบ train
เป็นเอง
ก็ให้นอนหลับมา
อืม
นอนหลับมาให้พอแล้วก็คือจริงๆชมว่าเขาด้วยความที่เขาแบบไปกับชมทุกที่อะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าเขาก็จะเห็นเห็นแม่ทำงานเห็นอะไรเงี้ยเออเขาก็ก็เข้าใจอะว่ามันแบบเออมันคืออะไรอืม
อืม